โอ้ยเบิดอะไรตายอยาก แกงกินแกงจืดแล้วอืดท้องพี่น้องเอ้ย เม็ดทานตะวัน ถั่วลันเต่าก็บ่กินบัดที่นี่ควรนะ ท้องไข่อึ้งลึงอยู่แม่นสู้สกละติบัดที่นี่ อ้าวเอาพร้อมบัดที่นี่เอา แกงจืดอืดท้อง ใครไปทำจ๋อท้อง ผุดเบิ่งเฮ้ย หำไก่ใหญ่ท้องกระบวมสู้สกกับศาสตร์เมื่อเกิดได้นี่ มันเอาโซ่เข้าไป งวดที่แล้วห้าไม่มา งวดนี้เก่า เก่าเก้าหำห้าเก้าห้าห้าเก้า มีรถขายรถมีบ้านขายบ้าน มีศาลาเอาเข้าไฟแนนซ์ ใส่คักๆรถเอาเก่าเข้าไปคุณยกแขนยกขา โอ้ยโอ้ย เอา ไป แล้วแล้วฟ้าไปส่งน้ำทางวัดเด้อเสี่ยงเอ้ย โอ้ยนั่งเมื่อคิดฮอดผู้สาว เออ อ่า อิ่มยัง ท่านจะประคุณทุนหัว อ้าว ตีคิวกันนะ อิ่มยังเออ พอแล้ว <laughs> อิ่มไป โอ้เนาะ อย่าลืมนะปิดทอง ที่ไข่หลวงพ่อจ๋องานประจำปีปีนี้ ลูบไข่สามครั้งสำหรับคนที่ท่านใดอยากจะมีบุตร <laughs> หรือมีบุตรยาก ดีดไข่สามครั้งวิ่งกระเจิง <laughs> อันนี้ก็แกงจืดนะเหลืออาหารที่พอกินได้ ของอาหารบิณฑบาตวันนี้ แกงส้มก็ล้างน้ำให้กิน มันจะมาอะไรอีกหมดแล้วพ่อ เบิดแล้วเนี่ยกินลูก ดู เออมาผู้หายแต่เออสู้สกกักเลย เบิดอะไรแต่อยากเนาะ บอกละตัวให้ไปหาเจ้าภาพกฐินมา คนน่ะ อ่าสนใจนะโยมปิดทองที่ไข่ ไม่อยากอายได้หามันไง หมดกฐินสิ้นศูนย์ไม่เหลือทรัพย์ กรรมการนับเงินแล้วขนหนี ส่วนพระเณร ต้องบิณฑบาต เช้าเพลซี แถมตอนนี้ก็มีลิงต้องเลี้ยงดู หากวันไหนเขาหิวแล้วไม่อิ่ม จะต้องยืนแน่นิ่งเพราะลิงนี้ มือหนึ่งคว้า กระชากสบง หล่นทุกที เจ้าถิ่นหิว พระเร่งรีบหาสังเวย หมดกฐินแล้วเบิดแนวกินพร้อม พระเณรยังได้สันเสากระเพน ยากน้ำมันหน่อย ก็ต้องมาคอย ปรนนิบัติ เสี่ยงจ๋อ ขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนงานบุญประจำปีวัดหนองยาวใต้ครั้งนี้ ให้ทุกท่านได้ร่วมบุญ ลูบไข่คว้าโชค ลูบไข่เสียงจ๋อสามครั้ง ลุ้นโชคเลขสามตัวตรงๆ ตรงแขนหนึ่ง ตรงขาหนึ่ง และตรงก้นอีกหนึ่ง เป็นสามตรงสามที่ ปิดทองคำแท้ที่ไข่เจียงจ๋อ มีสิทธิ์ลุ้นรอ คู่รักที่ตามหา หากว่าใครของหายให้รีบมา บนบาน นำมาซึ่งเครื่องเซ่นไหว้เอ่ย งานประจำปีพุทธศักราช สองพันหกร้อย หกสิบเจ็ด นี้ ขอเชิญท่านมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างรูปเหมือน หลวงพ่อจ๋อ เจ้าที่วัดหนองยาวใต้ พร้อมกับ ปิดทองคำที่ ไข่หลวงพ่อ ขาใหญ่ประจำวัด ไข่ใหญ่แดงอีกต่างหาก เจริญพร ไม่มีอะไรให้กิน อิ่มยังพ่อ อ่าเดี๋ยวจะทั่วหรอเฮา กินไปน้ำตดไปน้ำหลูกเอ้ย โอ้ยไม่ยากแท้กฐินแล้ว แนวกินเกิดบ่ยัง เอฟซีกับบ่มา กดไลค์กดแชร์ได้โยมเจริญพรพอไหมเอาอีกไหม อ่ะเอาไหม ดูนาน คว้าเขาให้เอาเอาไปแบมือแบมือก่อนแบมือก่อนลูกเอาไปไปอ่ะ อ่ะแบ่งกันแบ่งกันเอาเอาถ้วยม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 าลูกก่อนถ้วยมานี่นะลูกก่อนแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันได้ไหมมันยังอยู่ถุงเดียวลูกหล่ะเอากินเข้าไป เอาเขาไหม กินได้ไหม อ่ะกินไหมลูก เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งมั่งสิ อ่ากินเข้าไปนั่นแหละแกงจืดอันนี้เป็นอาหารมีประโยชน์ไม่ใช่อาหารขยะกินได้ไม่เป็นอาบัติ ดูดเข้าไปลูกถุงเดียวถุงสุดท้ายของอาหารวันนี้ กินซะมื้อจังหวะกันเด้อ โอ้ยลิงตื่นไก่